คุณมองหน้าผมทำไม อยากเป็นเหยื่อรายต่อไปเหรอ
เชิญลงไปคุยกับท่านซาตานข้างล่างนะคะ
ไงหนู เธอคงจะไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินฉันหรอกนะ
ฉันอยากจะให้คุณลงนรกใจจะขาดแต่ฉันทำไม่ได้ หน้าที่ของฉันคือห้ามใช้ความรู้สึกส่วนตัว เชิญค่ะ
ก็ดี ขอบใจละกัน
พี่คะ ส่งหนูกลับโลกมนุษย์ได้ไหม
ทำไมล่ะคะหนู
หนูเป็นห่วงพ่อแม่ ไม่มีใครดูแลท่านแล้ว
ขอโทษนะ พี่ทำตามที่หนูขอไม่ได้ หนูต้องไปขึ้นสวรรค์นะคะ
พี่ช่วยหนูนะ หนูอยากกลับไปหาพ่อกับแม่
คุณต้องให้ผมขึ้นสวรรค์ ผมวางเงิน1 ล้านใส่พานให้คุณเลย
ขอโทษนะคะ ที่นี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่นค่ะ เชิญด้านนี้ค่ะ
ผมไม่เชื่อหรอกนะว่าสวรรค์จะแต่งตั้งคนโง่ๆไม่รู้กฎอะไรอย่างคุณมาตัดสินผมอะ